สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Greenland นาทีระทึกวันสิ้นโลก เป็นหนังแนววันสิ้นโลกที่บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีและบีบหัวใจอีกเรื่องหนึ่ง Greenland เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุกกาบาตกำลังจะชนโลก ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับโลกเราจริงๆคุณจะทำยังไง เมื่ออุกกาบาตกำลังจะเข้าชนโลกและดาวหางที่กำลังจะชนโลกของเราก็มีขนาดใหญ่เท่ากับดาวหางเมื่อ 65 ล้านปีก่อน จนทำให้ไดโนเสาร์ต้องสูญพันธุ์ไป และครอบครัวของจอห์นที่ต้องไปอยู่ที่ศูนย์พักพิง แต่ก็ต้องพลัดพรากจากเมียและลูกของเขา เขาจึงต้องรีบออกตามหาครอบครัวของเขาก่อนที่โลกจะแตก เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ คุณเคยประสบปัญหากับการดูหนังแล้วติดโฆษณารบกวนหรือไม่ เราขอเสนอเว็บ DONUNG ขีดฟรี เว็บดูหนังขีดฟรีไม่มีโฆษณา หนังได้เริ่มเรื่องที่จอห์นเขาทำงานเป็นวิศวกรโครงสร้าง และวันนี้เขาได้ตัดสินใจกลับไปหาภรรยาและลูกของเขาที่แยกกันอยู่ เนื่องจากทั้งคู่มีปัญหากัน โดยปกติแล้วจอห์นจะแวะไปหาเป็นครั้งเป็นคราว ในขณะที่เขากำลังขับรถไปหาครอบครัว ก็มีข่าวจากวิทยุประกาศว่า ดาวหางที่มีชื่อว่าคลาร์กที่อยู่นอกระบบสุริยะของเรา และเป็นดาวหางที่ใกล้โลกเรามากที่สุด และสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ข่าวนี้เป็นที่สนใจสำหรับผู้คนอย่างมาก จอห์นได้มาถึงบ้านของเอลลี่ภรรยาของเขา และทั้งคู่ก็มีลูกชายที่ชื่อว่านาธาน นาธานนั้นป่วยเป็นโรคเบาหวาน จนต้องต่อตัวอินซูลินปั๊มไว้ที่ตัวตลอด และดูเหมือนว่าในทีวีก็ยังคงออกข่าวเกี่ยวกับเรื่องของดาวหางคลาร์กอยู่เหมือนเดิม ในวันต่อมา เอลลี่ได้ขอให้จอห์นไปซื้อของ เนื่องจากของสำหรับแขกนั้นไม่พอ จอห์นก็พานาธานไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แต่พวกเขาก็ได้พบกับเครื่องบินกองทัพหลายลำ อยู่บนท้องฟ้า แต่พวกเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่ในระหว่างที่สองพ่อลูกกำลังเลือกซื้อของอยู่ก็มีข้อความแจ้งเตือนส่งมาหาจอห์น ซึ่งมันก็เป็นข้อความที่ส่งมาจากประธานาธิบดีโดยให้ครอบครัวของจอห์นไปยังศูนย์พักพิงฉุกเฉินฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติก็ได้โทรมาย้ำเตือนจอห์นอีกว่านี่ไม่ใช่การซ้อมแต่อย่างใด ในขณะนั้นบนหน้าจอทีวีบ้านเอลลี่ก็มีข้อความแจ้งเตือนเช่นเดียวกัน แต่ว่าเอลลี่กำลังแต่งตัวอยู่ในห้องน้ำทำให้เธอไม่เห็นการแจ้งเตือน จอห์นจึงรีบขับรถกลับบ้านในทันที และในตอนนั้นเพื่อนบ้านทุกคน ก็มารวมตัวกันที่ห้องนั่งเล่น และดูรายการถ่ายทอดสดของดาวหางคลาร์กที่กำลังจะพุ่งชนโลก ซึ่งมันจะตกในมหาสมุทรและไม่ได้เกิดอันตรายใดๆ ผู้คนจึงไม่ตื่นตระหนกสักเท่าไหร่ แต่ว่าจอห์นดูเหมือนจะสงสัยและรู้ว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเกี่ยวกับดาวหางดวงนี้ แถมเขายังได้รับการแจ้งเตือนจากประธานาธิบดีและหน่วยความมั่นคงของชาติอีก เขาจึงรีบไปบอกกับเอลลี่ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินมาดูรายการถ่ายทอดสดด้วยกัน หลังจากที่สะเก็ดดาวหางชิ้นแรกที่ตกมาก็ดูปกติดีแต่พวกเขากลับได้รับแรงสั่นสะเทือนมาถึงภายในบ้าน จอห์นจึงรีบวิ่งออกไปข้างนอกบ้าน และในขณะนั้นเองก็มีคลื่น shockwave ตามหลังมา มันเข้ากระแทกจอห์นจนเขาล้มลงไป ตอนนี้ทุกคนในบ้านเริ่มเกิดอาการหวาดกลัวกันมากและทีวีก็ถ่ายทอดสดที่ดาวหางที่ตกลงมาบนโลก แต่มันกลับไม่ได้ตกไปที่มหาสมุทรตามที่คาดเอาไว้ แต่มันกลับตกไปที่เมืองแห่งหนึ่งทำให้เกิดการทำลายล้างอย่างมหาศาลไปทั่วรัศมี 1,000 ไมล์และในตอนนั้นจอห์นก็ได้รับข้อความเตือนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาและครอบครัวได้ถูกรับเลือกให้ไปยังศูนย์พักพิงฉุกเฉินส่วนคนที่ไม่ได้ถูกรับเลือกก็จะต้องอยู่แต่ในบ้าน เพื่อรอรับฟังข่าวสารต่อไป จากท้องฟ้าที่มีสีสดใส ในตอนนี้กลับกลายเป็นสีแดงเหมือนกับเปลวเพลิง จอห์นจึงรีบพาครอบครัวเดินทางไปยังกองทัพอากาศในทันที เพื่อนบ้านจึงได้ออกมาเตือนเขาว่าในข่าวนั้นคำนวณผิด มันยังมีสะเก็ดดาวอีกหลายชิ้นที่จะตกลงมาบนโลก และเครื่องบินทุกชนิดก็ได้หยุดให้บริการหมดแล้ว และดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านของจอห์นก็อยากติดรถไปด้วย แต่ในข้อความแจ้งเตือนได้กำชับไว้ว่าห้ามพาใครมาเพิ่มเติมอีกเด็ดขาดทุกๆอย่างในตอนนี้ดูโกลาหลวุ่นวายทั้งเมือง มีการปล้นร้านสะดวกซื้อการแย่งอาหารกัน และผู้คนก็เริ่มอพยพหนี จนบนถนนเต็มไปด้วยรถหนาแน่น เมื่อครอบครัวของจอห์นมาถึงที่ฐานทัพอากาศ ก็ได้แสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่ว่าพวกเขาเป็นครอบครัวที่ถูกเลือก โดยผู้ที่ถูกเลือกจะมี QR code ไว้สำหรับสแกน และจะได้สายรัดข้อมือในการแสดงตัว เพื่อเป็นการยืนยันว่าพวกเขาจะได้เดินทางไปยังศูนย์พักพิงฉุกเฉิน และทุกๆครอบครัวได้ใช้แค่หนึ่งสัมภาระในการเดินทางเท่านั้น ทำให้พวกเขารู้ว่า ยาอินซูลินของนาธานได้หายไป ซึ่งน่าจะตกอยู่ในรถ จอห์นจึงตัดสินใจฝ่าฝูงชนไป เพื่อเอายามาให้ลูกชายของเขา เขาเดินทางไปหาเจ้าหน้าที่เพื่อสอบถามเวลา ซึ่งเขาก็มีเวลาเหลือเฟือในการไปเอายาให้ลูก เอลลี่ก็รู้สึกกังวลว่าจอห์นจะมาไม่ทัน เธอจึงไปถามเจ้าหน้าที่ทำให้เจ้าหน้าที่พบว่าลูกชายของเธอป่วย และกฎของที่นี่จะไม่ให้คนป่วยไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงได้ เอลลี่และลูกชายของเธอก็เลยโดนกักตัวไว้ไม่ให้ขึ้นเครื่อง เอลลี่จึงขอร้องเจ้าหน้าที่ แต่ก็โดนปฏิเสธก่อนจะโดนเชิญให้ออกไปจากฐานทัพ ด้านจอห์นก็ได้ยาสำหรับลูกชายของเขาแล้ว จึงกลับมาที่ฐานทัพ แต่ก็หาครอบครัวไม่เจอ เขาจึงลองไปถามทหารฐานทัพดู แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นเธอเลย เขาจึงตัดสินใจขึ้นเครื่อง และส่งข้อความไปถามเอลลี่ว่า พวกเธออยู่บนเครื่องแล้วใช่ไหม แต่สัญญาณโทรศัพท์กลับใช้ไม่ได้ ขณะที่ท้ายเครื่องบินกำลังจะปิด ชายคนหนึ่งได้ถามจอห์นว่านายขึ้นเครื่องมาพร้อมกับยาพวกนี้ได้ยังไง จอห์นก็เลยบอกไปว่า ยาพวกนี้เป็นของลูกชายเขา ชายคนนั้นก็บอกไปว่า ลูกของน้องสาวเขาก็มีอาการป่วยเหมือนกัน แต่พวกเจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาตให้พวกเขาขึ้นเครื่อง จอห์นจึงตัดสินใจรีบลงไปจากเครื่อง เพื่อไปตามหาครอบครัว ในระหว่างนั้นก็เกิดการจลาจลขึ้น ผู้คนมากมายได้บุกเข้ามายังฐานทัพพร้อมกับอาวุธ จึงเกิดการปะทะกันขึ้น ฝูงชนได้ใช้ปืนยิงต่อสู้กับทหาร จนสุดท้ายมันได้ทำให้เครื่องบินที่กำลังจะพาผู้อพยพ บินไปยังศูนย์พักพิงฉุกเฉิน เกิดการระเบิดขึ้น ทำให้ผู้อพยพบางส่วนไม่ได้เดินทางไป จอห์นได้มาเจอกับทหารนายเดิม และได้ถามถึงภรรยาและลูกชายของเขา ทหารนายนี้จำจอห์นได้ เขาจึงบอกว่าภรรยาและลูกของเขาไม่ได้ขึ้นเครื่องไป เพราะถูกกักตัวไว้ก่อน และตอนนี้น่าจะถูกไล่ออกจากฐานทัพไปแล้ว ด้านเอลลี่กับลูกชายก็กลับมาที่รถ และอาการป่วยของนาธานก็เริ่มแย่ลงทุกที แถมตอนนี้ก็ไม่มียาอีกด้วย เอลลี่จึงตัดสินใจไปซื้อยาในแถวๆนั้น และได้ส่งข้อความให้จอห์นแต่สัญญาณมือถือก็ยังใช้งานไม่ได้ เธอจึงได้เขียนโน้ตแปะเอาไว้ที่หน้ารถ โดยบอกว่า เธอจะไปบ้านพ่อของเธอในทางเหนือ เมื่อเอลลี่ได้มาถึงร้านขายยา และได้เจอยารักษาลูกชายแล้ว เธอก็ดันเจอกับกลุ่มโจรมาที่ร้าน และบอกให้คนในร้านนั้นออกไปให้หมด เมื่อเอลลี่หนีออกมาได้สำเร็จ เธอก็มาเจอกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่กำลังจะขับรถไปทางเหนือพอดี เธอจึงขอติดรถไปด้วย ด้านสามีภรรยาคู่นั้น ก็รู้ว่าครอบครัวของเอลลี่เป็นครอบครัวที่ถูกเลือก แต่ไม่ใช่พวกเขา เขาเลยรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม ทางด้านจอห์นที่ออกมาจากฐานทัพ จึงมาที่รถและได้เจอกับโน้ตที่เอลลี่แปะเอาไว้ เขาจึงพยายามโทรหาเธอ แต่ว่าสัญญาณมันก็ยังใช้ไม่ได้ เขาจึงลองปีนไปที่สูง เพื่อหาสัญญาณดู และมันก็ได้ผล เขาจึงพยายามโทรหาเอลลี่จนติด แต่สัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดหายไปอีก แต่ทั้งคู่ก็รู้ว่าต่างคนต่างปลอดภัยดี จากนั้นจอห์นได้มาพบกับชายที่กำลังจะไปทางเหนือพอดี เขาจึงขอติดรถไปด้วย ซึ่งภายในรถก็มีชายหนุ่มอีกคน ซึ่งชายคนนั้นได้บอกกับจอห์นว่าที่สนามบินแคนาดามันมีเครื่องบินที่สามารถพาคนไปที่ศูนย์พักพิงฉุกเฉินได้ ซึ่งอยู่ที่ Greenland ชายคนนั้นได้ชวนจอห์นให้เดินทางไปกับเขาด้วย จอห์นจึงถามไปว่าถ้าไม่มีสายข้อมือ พวกทหารจะให้เข้าไปได้ยังไง แถมเขายังต้องไปตามหาลูกเมียของเขาก่อน เขาจึงได้ปฏิเสธไป ทางด้านเอลลี่ที่กำลังเดินทาง จู่ๆชายคนที่เป็นสามีก็พูดอะไรแปลกๆออกมาว่า เขาสัญญาว่าจะดูแลนาธานเป็นอย่างดี และจะพานาธานขึ้นเครื่องไปด้วย ก่อนจะหยุดรถและขโมยสายรัดข้อมือไป และทิ้งเอลลี่ไว้กลางทาง แต่ดูเหมือนว่าคนที่เป็นภรรยาจะไม่พอใจอย่างมาก ทางฝั่งจอห์นชายบนรถก็พยายามจะขโมยสายรัดข้อมือไปจากจอห์นแต่จอห์นก็ไม่ยอม แต่ว่าชายคนนั้นกลับพกอาวุธมาด้วย จึงเกิดการต่อสู้กัน จนรถเสียหลักทำให้พวกเขาทั้งหมดตกลงมาจากรถจอห์นจึงรีบวิ่งหนีชายพวกนั้นไป ทางด้านนาธานก็มาถึงกองทัพอากาศกับสามีภรรยาคู่นี้ แต่ว่าสองสามีภรรยาก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะนาธานได้บอกความจริงกับทางทหารไปว่า เขาถูกลักพาตัวมา ทางเจ้าหน้าที่จึงตรวจข้อมูลบนสายรัดข้อมือ และพบว่าข้อมูลมันไม่ถูกต้อง และได้ตรวจข้อมูลของนาธาน ก็พบว่านาธานก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เนื่องจากเขาป่วยเป็นโรคเบาหวาน เจ้าหน้าที่ทหารจึงได้พานาธานไปที่ศูนย์บริการทางแพทย์เพื่อดูแล ส่วนเอลลี่ที่ถูกทิ้งไว้ข้างทาง ก็พยายามจะโบกรถเพื่อขอความช่วยเหลือ และได้เจอกับกลุ่มคนใจดีที่พาเธอมาส่งที่กองทัพอากาศ เธอคิดว่านาธานต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ เพราะว่านาธานไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ เพราะเขาป่วย เอลลี่จึงได้ไปถามกับเจ้าหน้าที่ พวกเขาได้บอกให้เธอลองไปดูที่เต็นท์ทางการแพทย์ทำให้เธอได้เจอกับลูกชายของเธออีกครั้ง ทางด้านจอห์นก็ได้เดินมาเรื่อยๆ จนพบกับบ้านหลังหนึ่ง ที่มีรถจอดอยู่หน้าบ้าน แต่กลับไม่มีคนอยู่เลย เขาจึงเข้าไปในบ้าน และเปิดข่าวในทีวีดู จึงได้พบว่าตอนนี้ทั่วโลกได้รับความเสียหายจากการตกของดาวหาง ทุกประเทศเต็มไปด้วยเปลวไฟ ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จอห์นจึงขโมยรถเพื่อไปที่บ้านของพ่อเอลลี่ ด้านเอลลี่ก็กำลังเดินทางไปหาพ่อของเธอเช่นกัน ทำให้ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง พวกเขาสวมกอดกัน พวกเขาจึงเปิดทีวีดูอีกรอบ และพบว่าสะเก็ดดาวหางของคลาร์กจะตกลงมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นการทำลายล้างโลก โดยจะมีศูนย์พักพิงฉุกเฉินที่ Greenland ไว้สำหรับผู้ที่ถูกเลือกตามลักษณะอาชีพ เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติในอนาคต โดยศูนย์พักพิงฉุกเฉินจะเป็นบังเกอร์อยู่ลึกในใต้ดิน มีน้ำ ยา อาหาร และเครื่องผลิตออกซิเจนที่เพียงพอสำหรับการประทังชีวิตอยู่ได้เป็น10 ปี ทำให้จอห์นนึกถึงชายคนหนึ่งบนรถ ที่บอกเรื่องศูนย์พักพิงฉุกเฉินที่ Greenland จอห์นจึงได้วางแผนจะขึ้นเครื่องที่สนามบินแคนาดา เพื่อเดินทางไปยังศูนย์พักพิงที่ Greenland แต่มันเหลือเวลาไม่มากแล้ว พวกเขาจึงต้องรีบเตรียมตัว ส่วนเรื่องสายรัดข้อมือของเอลลี่ที่ถูกขโมยไป จะต้องลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่ในภายหน้าเอา เหตุการณ์นี้ทำให้จอห์นกับเอลลี่ได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากที่พวกเขามีปัญหากันอยู่นาน และในตอนนั้นเองเศษสะเก็ดก็ตกลงมาบริเวณใกล้ๆบ้าน ทำให้คลื่น shockwave รุนแรงมาก พวกเขาจึงรีบออกเดินทาง แต่พ่อของเอลลี่ปฏิเสธที่จะเดินทางไปด้วย เขาขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่บ้านหลังนี้ พวกเขาได้ร่ำลากัน ก่อนจะรีบเดินทางออกไปยังสนามบินแคนาดา แต่ว่าสภาพจราจรนั้นติดขัดอย่างมาก เนื่องจากคนได้ทำการอพยพกันอย่างล้นหลาม ในระหว่างนั้นเอง เศษสะเก็ดของดาวหางได้ตกลงมาเรื่อยๆ ในบริเวณที่พวกเขาอยู่ จนในที่สุดพวกเขาได้เดินทางมาถึงยังสนามบินแคนาดา และพบว่าเครื่องบินกำลังจะบินออกกันหมดแล้ว จอห์นจึงรีบขับรถไปขวางเครื่องบินลำหนึ่งเอาไว้ จนสุดท้ายพวกเขาได้ขึ้นเครื่องบินเดินทางไปยังศูนย์พักพิงที่ Greenland ระหว่างที่พวกเขากำลังจะมาถึงที่หมาย สะเก็ดดาวหางได้ตกลงมาอีกรอบ ซึ่งไม่ไกลจากเครื่องบินของพวกเขาทำให้เครื่องบินถูกคลื่นกระแทกอย่างแรง จนนักบินไม่สามารถควบคุมได้ จึงได้เอาเครื่องลงจอด แต่ว่านักบิน2คนที่อยู่ในห้องควบคุมได้เสียชีวิตลงแล้ว ระหว่างนั้นพวกเขาก็เห็นเครื่องบินลำอื่นยังบินต่อไปข้างหน้า ซึ่งทำให้พวกเขารู้ว่าศูนย์พักพิงนั้นน่าจะอยู่ข้างหน้าประมาณ1ไมล์ ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงโดยเท้าเปล่า และได้เดินเข้าไปที่บังเกอร์ จากนั้นชิ้นส่วนสุดท้ายของดาวหางคลาร์กได้พุ่งชนโลก และทำลายล้างเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกไปจนหมด ไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลืออีกต่อไปแล้ว นอกจากซากปรักหักพังทั่วโลก และเวลาก็ผ่านไป 9 เดือน บังเกอร์ได้เปิดออกมา รวมถึงบังเกอร์อื่นๆ ที่ถูกซ่อนอยู่ทั่วโลก ทุกๆคนที่อยู่ในบังเกอร์ก็ปลอดภัยดี และได้ออกมารับแสงแดดที่พวกเขาไม่ได้รับมาตลอดระยะเวลา 9 เดือน และหนังก็จบลงครับ สรุปแล้วครอบครัวของพระเอกได้รับเลือกให้ไปอยู่ในศูนย์พักพิง แต่ผมกลับรู้สึกว่ารัฐบาลนั้นไม่ค่อยยุติธรรม ที่สามารถเลือกว่าใครจะอยู่หรือใครจะตาย เหตุการณ์ในหนังก็ได้แสดงให้เห็นถึงนิสัยคนที่เห็นแก่ตัวจนถึงวินาทีสุดท้าย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ หากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะครับ